มีเหตุการณ์ที่ผู้ใช้รถคนหนึ่งเขาร้องเรียนค่ะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การตรวจสอบของตำรวจแล้วก็ขนส่งที่จังหวัดภูเก็ตนะคะอ้างว่ามีนายตำรวจเรียกรับผลประโยชน์เป็นเงินกว่า 10,000 บาทเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีที่สวมป้ายทะเบียนปลอมนะคะแต่ปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆก็ยังคงถูกจับอยู่ค่ะ
คือแบบจับใจความไม่ได้แล้วก็จนกระทั่งบอกว่าแต่เขาก็บอกว่ามีทางออก เราก็เลยมองหน้าเขาเราบอกทางออกในที่นี้คือมันคือยังไงคะมันแบบ อันนี้นะคือสุถามได้ไหมพี่ก็ว่าอย่างเงี้ยก็บอกเขาว่าถามได้ไหมคะหรือว่ายังไงคือต้องจ่ายเหรอคะหรือว่ายังไง เขาบอกหาได้เท่าไหร่ เราก็เลยแบบอึ้งไปพักนึงแล้วก็ ก็เต็มที่คือถ้าหากู้เพื่อนๆได้ก็คง10,000 20,000นะคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวจังหวัดตรังค่ะเธอออกมาอ้างถึงพฤติกรรมของตำรวจประจำด่านตรวจท่าฉัตรไชยจังหวัดภูเก็ตเรียกรับเงินจำนวน 10,000 บาทแลกกับการไม่ดำเนินคดีกรณีที่เธอครอบครองป้ายทะเบียนปลอมหรือที่เรียกกันว่าป้ายเขียวค่ะเธอสวมป้ายเพื่อเอารถยนต์ส่วนตัวไปให้บริการรับส่งผู้โดยสารแถมไม่มีใบขับขี่รถยนต์สาธารณะด้วยนะคะอ้างว่าโอนเงินไปยังปลายทางบัญชีเนี่ยเป็นของผู้หญิงคนหนึ่งโอนไปตั้งแต่ 20 มีนาคมปรากฏว่า 22 มีนาคมเธอก็เข้าไปส่งลูกค้าที่หน้าสนามบินภูเก็ตค่ะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงตนเพื่อขอตรวจสอบเอกสารเธอก็เลยโทรหาตำรวจที่เธออ้างว่าอยู่ที่ด่านตรวจท่าฉัตรไชยแล้วก็รับเงินเธอไปแล้วแต่สุดท้ายก็ยังถูกดำเนินคดีในข้อหาปลอมแปลงเอกสารของทางราชการค่ะเธอก็ยอมรับสารภาพในความผิดนะคะอ้างว่าเคยสมัครให้บริการในแอปพลิเคชันให้บริการรถยนต์รับส่งผู้โดยสารแต่ก็ถูกกดดันจากแท็กซี่ในจังหวัดภูเก็ตเลยตัดสินใจทำป้ายปลอมตามร้านทำป้ายทั่วไปเนี่ยค่ะอยู่ในราคา 1,300 บาทซึ่งเธอก็อ้างว่ามันแตกต่างจากราคาป้ายจริงที่มีค่าใช้จ่ายตามขั้นตอนไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นบาท ขนส่งภูเก็ตค่ะก็บอกว่าสังเกตว่าทะเบียนปลอมเนี่ยมันเกินกว่าหลักที่จดทะเบียนจริงไปแล้วนะคะซึ่งกรณีนี้ก็ได้รับการร้องเรียนผ่านทางโซเชียลมีเดียก็เลยเข้ามาตรวจสอบจับกุมค่ะ
ปลอมแปลงหรือว่าการนำป้ายอื่นมาใส่กับรถเนี่ย ถ้าเราดูโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดว่ามันเป็นป้ายที่มาจากการสวมทะเบียนหรือว่ามีการปลอมแปลงหรือเปล่าต้องมีการตรวจสอบก่อนครับ
อือฮึ ค่ะณวันนี้ค่ะภูเก็ตเรามีรถป้ายเขียวอยู่จำนวนสักเท่าไหร่ได้
ถ้าดูจำนวนเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คันทั้งสองประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทบริการธุรกิจหรือว่าบริการทัศนาจร
ขณะที่พลตำรวจตรีสินเลิศสุขุมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยถึงกรณีที่อ้างว่ามีเจ้าหน้าที่รับสินบนนะคะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมโดยสถานีตำรวจสภ.ท่าฉัตรไชยได้ชี้แจงผ่านเอกสารข่าวสรุปเนื้อหาว่าไม่ได้รับเงินจากผู้เสียหายตามที่ร้องเรียนค่ะแต่ก็ได้มีคำสั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบเส้นทางการเงินในบัญชีที่ผู้เสียหายอ้างว่าโอนไปว่าเป็นของใครและจะเชิญตัวผู้เสียหายมาให้ถ้อยคำด้วยนะคะถ้าพบว่าเจ้าหน้าที่ผิดจริงก็จะไม่ละเว้นจะดำเนินคดีทั้งทางวินัยอาญาและปกครองค่ะในเบื้องต้นได้มีคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนายดังกล่าวให้พ้นจากการทำหน้าที่บริเวณด่านตรวจท่าฉัตรไชยตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมเป็นต้นมาจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จค่ะ